สวัสดีครับ นายบิ๊กสอนเล่นเกมวันนี้เราจะมาเล่นเกมหาเงินกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เกมที่จะเลือกคือเกม Axie Infinity ครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงของซีซั่น สิบแปด แล้วนะครับ โดยก่อนอื่นเราต้องมารู้จักตัวละครของเราก่อน ทีนี้นะครับเราก็ต้องมารู้จักการสร้างทีมก่อนนะครับ ทีมของเราเนี่ยจะมีพืชอยู่แถวหน้า แล้วก็จะมีปลาแล้วก็มีนกอยู่ข้างหลังครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ การวางตัวของแต่ละคนนะครับ
มารู้จักตัวแทงของเราก่อนนะครับ ก็คือตัวพืช โดยลักษณะเด่นของเขาก็คือการขโมยที่ของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นของตัวเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวปลาที่มี skill ในการตีพืชได้แรงกว่าปกติ และก็การสร้างจี้นะ ตัวสุดท้ายนะครับคือปลาอยู่แถวหลังสุดเลย จะมีข้อเด่นสองอย่างคือ หนึ่ง รับการโจมตีของเพื่อนแล้วก็สองนะครับก็คือการโจมตีโดยไม่ต้องใช้จี้ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การใช้งานของตัวละครของเราแล้วครับ เรามาดูภารกิจดูว่าในหนึ่งวันเราต้องทำ quest อะไรบ้างถึง
ในนี้นะครับก็จะมีการเช็คอิน แล้วก็ พี วี พี นะครับ ห้า ครั้งและทำการผ่านด่าน สิบ ครั้งนะครับ ถึงจะได้ขวด ยี่สิบห้า ขวดนะครับ เป็น เอส แอล พี ครับ สะสมไว้ เริ่มต้นโดย พี วี นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยกลยุทธ์ของเราก็คือการเก็บแท้งของฝ่ายตรงข้ามให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก็คอยใส่เกราะให้กับตัวแท้งของเรา อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามตีแท้งของเราเข้านะครับ
ลืมบอกเรื่องสำคัญไปหนึ่งเรื่องนะครับ ก่อนการจะวางการ์ดเพื่อตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เราต้องดูตัวละครของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ว่ามีการ์ดพลังโจมตีและป้องกันเพื่อที่ได้คำนวณได้ว่าเราสามารถเจาะอีกฝ่ายหนึ่งเข้าไหม จบเรียบร้อยนะครับ ไปหนึ่ง turn โดยที่ตัวละครยังอยู่ครบ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเริ่มตาที่สองนะครับ ในรอบนี้นะครับ ตัวพืชของเราก็จะได้การ์ดขโมยจี้นะครับ ของฝ่ายตรงข้าม เราใส่เกราะให้เต็มที่ก่อนเลย ต่อมานะครับ ตัวปลาของเราเนี่ยก็จะสามารถสร้างจี้ทำให้สามารถใช้การ์ดในการโจมตีได้ต่อเนื่องนะครับ สังเกตจากด้านซ้ายล่างนะครับ จากหนึ่งทับสิบตอนนี้เป็นสองทับสิบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาส่องฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีการ์ดอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้คำนวณในการโจมตี ตอนนี้เราได้การ์ดขโมยจี้ของฝ่ายตรงข้ามมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ ตัวแท้งของเราก็ไม่มีแล้ว เราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการสร้างจี้และเก็บจี้ไว้เพื่อทำการคอมโบฝ่ายตรงข้าม ใน turn ที่สองนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉิวเฉียดเลยจริงๆ กับตัวละครของฝ่ายตรงข้าม